จริงๆพูดเลยได้ไหม Look at you 'cause you're my
ทำไมถึงยังมาสาย แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย ถามจริง สอนน้องปะเละเทะมากอะจะเอามารุ่นเหรอฮะ ปีหนึ่ง ลุกขึ้น
ขออนุญาตค่ะ เกียวขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เอาสิ อยากจะแก้ตัวอะไรเนี่ย ก็ว่ามา
เกียวรู้ดีว่าคณะของเราใช้ระบบโซตัสในการดูแลน้องๆ จริงๆแทบจะเรียกได้ว่าใช้ระบบโซตัส ในการปกครองน้องๆเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่ารุ่นพี่จะสั่งอะไร น้องๆมีหน้าที่เคารพ และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด แต่วันนี้เกียว รวมถึงพวกเราทุกคน ทั้งรุ่นพี่ และรุ่นน้อง คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเปลี่ยน เกียวไม่ได้บอกว่าโซตัสมันไม่ดี แต่เหรียญมันมีสองด้าน ถ้าพี่ฤทธิ์พร้อมจะเปิดใจรับฟัง เกียวจะขออธิบายต่อค่ะ โซตัสประกอบด้วย S Seniority การเคารพผู้อาวุโสกว่า มาก่อนเป็นพี่ มาหลังเป็นน้อง มาพร้อมเป็นเพื่อน แต่การที่เราเป็นผู้อาวุโสกว่า ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะถูกต้องที่สุดเสมอไป น้องๆควรมีสิทธิเสรีภาพทางความคิด และไตร่ตรองได้เองว่าอะไรควรหรือไม่ควร และรู้ได้ด้วยตัวเองว่าควรปฏิบัติตัวกับใครแบบไหน ถ้าเราอยากให้รุ่นน้องเคารพ เราก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพด้วย การเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่แค่รุ่นน้องให้เกียรติกับรุ่นพี่ มันหมายถึงทุกๆคนควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตัวต่อมาคือ O Order การปฏิบัติตามระเบียบวินัย รุ่นพี่สั่งให้น้องปฏิบัติตามกฎ แต่พี่บางคนยังทำไม่ได้ แบบนี้จะไปสอนน้องได้ยังไง ทุกสถานที่มีกฎระเบียบอยู่แล้ว รุ่นพี่ทำได้แค่แนะนำ ไม่ควรมีสิทธิ์ในการลงโทษ ส่วนน้องจะทำตามหรือไม่ทำนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องเองค่ะ ตัวต่อมาคือ T Tradition การปฏิบัติตามธรรมเนียมและประเพณี มีความภาคภูมิใจในธรรมเนียมและประเพณีที่สืบเนื่องต่อกันมา เกียวมองว่าเวลาเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน อันไหนดีก็เก็บไว้ อันไหนไม่ดีก็ยกเลิกไป หรือไม่ก็ปรับพัฒนาให้มันดีขึ้น โซตัสก็เหมือนกัน ในที่สุดมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามสังคมปัจจุบัน เราไม่สามารถยึดถืออะไรเดิมๆเอาไว้ได้ สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องมีอะไรที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ ตัวต่อมาคือ U Unity ความสามัคคี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกียวเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความคิดความอ่าน คิดเองได้ว่าในขณะที่เพื่อนๆร่วมกันทำกิจกรรมของสาขา ใครที่ไม่ร่วมทำไม่รับผิดชอบงานของตัวเอง คนคนนั้นก็จะได้บทเรียนโดยที่พวกเราไม่ต้องลงโทษอะไรเลย และตัวสุดท้าย S Spirit การเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ มีน้ำใจเพื่อสังคม กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เกียวคงไม่ต้องอธิบายคำคำนี้ด้วยคำพูด เพราะสปิริต คือสิ่งที่เกียวกำลังทำให้น้องทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ เกียวกล้าพูดกับพี่ฤทธิ์ กล้าบอกในสิ่งที่ถูกต้อง บอกในสิ่งที่น้องๆอยากให้พี่รู้ และเกียวก็อยากให้พี่รู้ด้วยว่า ที่ผ่านมา น้องๆก็แสดงออกให้พวกเราเห็นกันอยู่แล้ว ว่าน้องๆมีสปิริต สุดท้าย เกียวคิดว่า ไม่มีใครควรรับผิดชอบแทนใคร คนผิดต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ครั้งหนึ่งเกียวเคยออกมารับผิดชอบแทนน้อง แต่นั่นก็เพราะว่าเกียวเป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้ว เกียวควรจะปล่อยให้มะนาวเผชิญหน้า และกล้าที่จะยอมรับในการกระทำของตัวเอง แต่เกียวคิดว่า มันไม่มีใครสมควรโดนลงโทษอย่างไร้เหตุผล และไม่ควรมีใคร มีอำนาจในการลงโทษคนนั้นคนนี้ตามอำเภอใจ เพียงเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ หรือพี่ว้าก จริงๆ เกียวคิดว่า มันไม่ควรมีพี่ว้ากเราด้วยซ้ำเกียวต้องขอโทษพี่ด้วย ที่ตัวเกียวเอง เพื่อนๆ และรุ่นพี่ อาจจะอบรมน้องได้ไม่ดีพอ แต่เกียวอยากให้พี่ฤทธิ์อยู่ดูน้องตอนทำกิจกรรม น้องเราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด หรือดีที่สุด แต่น้องให้ทั้งหมดกับเราแล้วจริงๆ ถ้าพี่ฤทธิ์ จะตัดรุ่น หรือจะไม่ยอมรับน้อง เกียวอยากให้พี่คิดดูอีกครั้ง
ใครๆก็รู้ว่า EE1 อ่ะมันสายรหัสอาถรรพ์ ไม่เฮียนจริงอ่ะอยู่สายนี้ไม่ได้หรอกนะ ไปถ่ายกระซิวกันหมดอ่ะ ฉันเห็นมีแต่แกนี่แหละที่ยังอยู่ไอ้เกี้ยว แต่พี่ก็ไม่ยอมรับมันเข้าสายสักทีฉันนี่นะนึกว่าพี่ฤทธิ์อ่ะจะตัดสายแกตลอดไปซะแล้ว
เฮ้ย แกเวอร์ ฉันว่านะไอ้เรื่องสายรหัสอาถรรพ์อะไรเนี่ยมันก็แค่เรื่องบังเอิญนะแก เกียวแกไม่ต้องคิดมากนะอย่าไปสนใจที่ไอ้จุ๊บจิ๊บมันพูดเลย มันพูดเยอะอย่างนั้นแหละ
เอาปีหนึ่งรออะไรครับ ปรบมือให้พี่คุณสิครับ พวกคุณจะไปหารุ่นพี่ที่เขาทุ่มเทให้คุณแบบนี้จากไหนอีก พี่ขอบใจเรามากเลยนะ ที่ทำให้น้องอ่ะเข้าใจคำว่าโซตัส ขอบใจจริงๆ
แต่ก็ยังดีที่พี่เขายกโทษให้แกนะเกียว ตอนนั้นน่ะแกก็สุดเกินไปจริงๆอะ
แกมองเหมือนมีอะไรอยากจะพูด
เปล่านี่
ฉันก็มองนู่นมองนี่ไปเรื่อยเปื่อย
ถ้าโกหกไม่เนียนก็ไม่ต้องพยายาม
อันนี้ดีนะอันนี้อร่อยเฮ้ยพวกแก ไปซื้อขนมกับฉันหน่อยดิ
อุ้ยยังไม่ได้กินสักคำเลยเนี่ย
ร้านก็อยู่แค่นี้เดินไปเองดิ
มันร้อนเออไปเถอะเอาน่ะอย่าเยอะได้ไหม
เนาะ
ไปไปไป
ขาก็สั้นแล้ว
ดู
ได้เดินเยอะอีก
ฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กับแก
เรื่อง
วันนั้น แกเห็นฉันกับน้องนอนอยู่บนเตียงใช่ไหม
ใช่
แกคิดจริงๆหรอ ว่าฉันกับน้องมีอะไรกัน
นอนกอดกันซะขนาดนั้น
แล้วถ้าฉันบอกแกว่า ฉันกับน้องไม่ได้มีอะไรกันจริงๆแกจะเชื่อฉันไหม เรื่องคลิปฉันเองก็มีส่วนผิด ฉันไม่ได้ลำเอียงเข้าข้างน้อง
คือแกจะให้ฉันเชื่อว่า แกกับน้อง ไม่ได้มีอะไรมากกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องหรอ
ถ้าแกไปได้ยินใครใช้คำพูดต่ำๆกับฉัน แกจะยืนทนฟังอยู่เฉยๆไหม
ไม่
นี่ไง แกยังทนไม่ได้เลย แต่ที่แกเป็นแบบเนี้ยเพราะแกมองออกใช่ไหม ว่าน้องมันไม่ได้คิดกับฉันแค่พี่ แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันก็ชอบน้องล่ะ ถ้าฉันบอกว่าหลังจบงานวิ่งเกียร์ ฉันจะตกลงคบกับน้องเป็นแฟน แกจะว่ายังไง
มันก็เรื่องของแก ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
เกี่ยวสิ แกเป็นเพื่อนของฉันนะเว้ย ฉันไม่อยากให้แกคิดว่าฉันเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน ฉันแคร์แกเพราะแกเป็นเพื่อนสนิทของฉัน และพวกแกก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันมีเลยนะเว้ย ฉันคงยอมรับไม่ได้ ถ้าแกมองฉันแบบนั้น
อย่าพูดเลย ว่าแกเห็นฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ฉันไม่อินว่ะ
วันหลังมันไม่ได้ถือกระเป๋าไปปะ
ฉันคิดว่าที่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก เพราะแกมันชอบเอาแต่ปัญหาและความวุ่นวายมาให้ แต่ฉันเพิ่งรู้ตอนนี้ว่าที่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก เพราะคงไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนที่ตัวเองรักหรอก เกียว ฉันรักแก รักทั้งที่แกทำให้ฉันโดนฉีกสมุด รักทั้งที่แกยังไม่รู้จักชื่อของฉันเลยด้วยซ้ำ แต่คนอย่างแกมันจะไปรู้อะไรวะ แกมันไม่เคยจะรู้อะไรเลย ขอโทษจริงๆว่ะไอ้เกียว ขอโทษ ที่ฉันแกล้งเป็นเพื่อนกับแกต่อไปไม่ได้จริงๆ
เธอต้องเป็นของฉันให้ได้
ตกใจเหรอที่เป็นฉัน
นาวแค่ไม่คิดว่าจะเป็นพี่
เธอคิดถึงเรื่องพี่รหัสกับเขาด้วยเหรอ นึกว่าจะมีแค่พี่เกียวคนเดียวก็พอแล้ว
น่ารักแต่ฉันไม่ได้หากันง่ายๆ